สวัส ด
Well, you turned on me, you bet I felt it.
ี ยาม เช้าครับ
I tried to be juice, be juice hot that I melted, but tried to the cry.
โอ้ สวยมากครับ
And I'm trying to get back. With all the good turn around, I be giving in my best. This and nothing gonna stop me but divine intervention. Break in the in my turn.
ป้าจิกเหรอ
To win some, or learn some, but I
我去包点呗，回家了都在那。
เออ
won't
เสียจิจิปอยเหรอ
嗯，这都包的了，回家
hesitate no more,
อืม
来 啥弄多少？
no more. It
อือฮึ
cannot wait, I'm sure.
ตาต่อเสียป้าเด้อ
เซียสตั้งแต่วัน
โอ้ยโอ้จอมงไอ้ตี
นี่ก็ถือว่าเป็นอุณหภูมิที่ต่ำที่สุดนับตั้งแต่เริ่มต้นฤดูหนาว โดยสภาพอากาศหนาวเย็นสุดขั้วนี้นะคะได้กลายเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศของจีนให้เข้ามาท่องเที่ยวอย่างไม่ขาดสาย
ไปจมมงอยู่เลยนอละเสียป้าละ
ก็มาสัมผัสกับปรากฏการณ์โลกหิมะ การสาดน้ำในอากาศเมื่อสาดออกมาแล้วก็จะกลายเป็นน้ำแข็งทันทีค่ะ ที่เมืองมู่เหอนี้ได้รับสมญาว่าเป็นเมืองอาร์กติกของจีน เพราะว่าเมืองนี้มีกลางวันเพียงแค่ เจ็ด ชั่วโมง กลางคืนยาวนานถึง สิบเจ็ดชั่วโมงในช่วงฤดูหนาว
งามมาก
แล้วก็ยังเป็นเมืองที่หนาวเย็นที่สุดของจีนในฤดูหนาวด้วย อย่างไรก็ตามนะคะ ที่เมืองมู่เหอนี้มีสถิติหนาวเย็นจัดที่สุดเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ค่ะ ตอนนั้นอุณหภูมิลดต่ำลงสู่ติดลบ ห้าสิบสองจุดสาม องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนที่เปียงยางของเกาหลีเหนือตอนนี้
Well, you turned on me, you bet I felt it. I tried to be juice, be juice hot that I melted, but tried to the cry. And I'm trying to get back. With all the good turn around, I be giving in my best. It's and nothing gonna stop me but divine intervention. Break in the in my turn. To win some, learn some, but I won't
นี่ก็เป็นสีเหลืองครับอรไทย
hesitate no more, no more.
งดงามเหลือเกินนะครับดูครับ
It cannot wait, I'm sure.
ส่วนมากก็สีเหลืองนี้จะใช้ใน งานพระราชวังหรือว่างานเกี่ยวกับ นี้ยังเล็กอยู่นะครับ วยงามมาก นะฮะดูฮะอือ ออกจากจ้าเกินไปหน่อย ชุบ นะฮะ นี่ฮะ สวยงามมาก นี่ฮะ สวยครับ นี่นะครับสวยงามมากเลยฮะนางฟ้าท่ามกลางป่าหญ้านะฮะ โอ้ สวยจริงๆฮะ นี่นะครับสีอมชมพูด้านนอกออก เหลือง ส้มนะครับ สวยงาม สวยงามเลย ดูความสวยงามนะเหมือนผู้หญิงนะฮะที่สวยงามนะ เหมือนผู้หญิงที่งดงาม อย่างที่เราบอกนะครับ
อืมโอเค
เอาสวัสดีครับ วันนี้มา ตัดดอกครับ <laughs> สวยงามไหมครับดูฮะ ใกล้ๆเลยสวยระดับพรีเมียมนะดอกครับ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ สวยงามไหมฮะ
这样，
<laughs>
ก็ย้อนใจแถวข้อมูลบุญแต่หาของมันเจ้
โอเคก็
อืม
โอ้ชมพู
อย่าสวยเนาะ
วิวนะ
นี่มีแต่ไร่กุหลาบเนาะนี่
อ๋อวิวสวยครับผม
วิวด้วยมีทะเลหมอกด้วยกุหลาบด้วยเอา
<laughs>
มี อ่าลูกเขา ดอยเป็นเขาสวยมากเลย
ไอ้ลูกโม่เพราะว่า อยู่จอช่องยูทูบโม่เลย
อ๋อน้องมา ปะกุหลาบเนอปะกุหลาบเนอวะลู อ่ารอบวชเตยแล้วสิรอด้วยซ้ำ นอนย้อนจนเดอ ลูกอำเภอ แม่ริมเทศเมืองเขตติดต่อเกณฑ์ จะป้ายอ เตปาลีเตปาเสนอเตปากุลาเสนอ
<laughs>
เจียมู ป ติเตลอนะเพลงกุหลาบซื่อๆเลยเนอะปูติเตจง รอปูเตอู้ อ่า
เออนี่เนอะ นี่ฮะพ่อกำลัง เขาเรียกว่ารดน้ำต้นไม้นะฮะต้นไม้วะดอกกุหลาบเนาะ อันนี้รดตั้งแต่กี่โมงพ่อ
รถตั้งแต่ตีสี่มาละ
ตีสี่ละ
มันใกล้จะหมดแล้วละ
โอ้โห
ถ้าเช้านี่อากาศเย็น
อืม
น้ำจะได้ เปียกดีถ้าสายสายนี่อากาศร้อนนี่ มันน้ำมันจะแห้งเร็ว
อืม เออเป็นมงยอเป็นต้องจอปากกุหลาบเด้อ <laughs> ปากกุหลาบบุรง
โอ้สนอตัดต่อหมดลูกโอ้ยหมดลูกมา การลูกเลย เดี๋ยวเขาลูกเขาลูก
อืม
แล้วไม่ ตัดแต่งมันลงชายมาแต่ละมันรอ
ไอ้ยอให้จอปากกุหลาบโห เต้เฉิงไทยเราเป้ ต่อบอกเตยเลยได้สร้างบุรง
โอ้เป็นกุหลาบใหญ่ที่สุดในเมืองไทย
เออ
แปลงแปลงกุหลาบใหญ่ที่สุด เนี่ยเดี๋ยวไปรู้รอ
ได้สร้าง
เราสุดเต๋อ
เออ
ตำบล มันจะรู้ตำบลปองแยงอำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่
เออ ขณะนี้เวลาประมาณ แปดโมงแล้วเนาะ โอเค ปู ปูคือเปล่า
โอ้เออ
ฮะ
เจ้า
คือใช่จะแล้วปืนเลยเหรอ
เออเดี๋ยวป้าจาก โอ้ย ตอนที่เที่ยวทุกคนเลย เราใช้กีตาร์เท่อยู่อยู่ในกูเกิล เอ้คือคู่เท่ ใช้เสียได้ได้ให้เจ nó thì nó sẽ giữ lừa.
Mm. Well, you turned on me, you bet I felt it. I tried to be juice, be juice hot that I melted. But tried to the cry. And I'm trying to get back. Before the good turn run out, I be giving in my best. It's nothing gonna stop me but divine intervention. Break in again my turn. To win some, learn some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait, I'm sure.